รวยแล้วรวยอีก คนรวยเขาคิดและทำแบบนี้ 10 แนวคิดการลงทุนของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ คุณสารัชถ์ รัตนาวดี เป็นผู้บริหารของกอล์ฟ และอินทัช แต่ก่อนที่จะไป ดูว่า 10 แนวคิดมีอะไรบ้างครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ใครกด Subscribe ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ ท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านเลยทีเดียวนะครับ 10 แนวคิดนะครับที่ทำให้เรารวยแล้วรวยอีกจากคุณสารัชถ์นะ คุณสารัชถ์ รัตนาวดีนะครับ เป็นผู้นำทางด้านธุรกิจพลังงาน และเป็นเจ้าของกอล์ฟเป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการครับที่สามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ ทีนี้ครับจะพาไปดูนะ 10 แนว การลงมือทำของคุณสารัชถ์ ได้มาใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจของเขาสู่ความร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแบบรวยไม่รู้จบรวยแล้วรวยอีกครับรวยแล้วรวยอีกนะครับ จากการเริ่มต้นของธุรกิจพลังงานไปขยายสู่นะ ในเครือของกอล์ฟหลายแห่งและเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับคุณสารัชถ์ได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์การลงทุนอย่างมีกลยุทธ์นะครับและการปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างชาญฉลาดนะครับเราจะพาทุกคนนะไปสำรวจแนวคิดเหล่านี้ครับและประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราว่าจะทำได้ยังไงครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับข้อที่1นะครับคุณสารัชถ์มองเห็นโอกาส ยังไงครับด้วยการเริ่มต้นธุรกิจพลังงานไฟฟ้านะครับ คุณสารัชถ์ครับไม่เพียงแค่เห็นโอกาสในตลาดของพลังงานไฟฟ้าเท่านั้นครับแต่ยังมองเห็นความสำคัญของพลังงานทดแทนในอนาคตครับการเริ่มต้นธุรกิจในช่วงที่ตลาดยังไม่อิ่มตัวช่วยให้เขาสามารถสร้างฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการเติบโตในอนาคตได้ ข้อที่2ครับการขยายธุรกิจนะฮะการก่อตั้งบริษัทในเครือของกอล์ฟหลายๆแห่งเป็นการขยายธุรกิจนะครับมีการขยายธุรกิจไปยังสาขาต่างๆไม่เพียงแต่เพิ่มขอบเขตของการทำงานนะครับแต่ยังช่วยให้คุณสารัชถ์สามารถควบคุมทั้งห่วงโซ่อุปทานนะเป็น supply chain และการจัดจำหน่ายนะครับการกระจายธุรกิจไปยังสาขาต่างๆยังช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความมั่งคั่งมั่นคงให้กับธุรกิจได้อีกด้วยนะครับข้อ3ครับการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์การจดทะเบียนหลักทรัพย์ บริษัทของกอล์ฟเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับไม่เพียงแต่เพิ่มทุนนะสำหรับการขยายธุรกิจนะครับแต่ยังเพิ่มความน่าเชื่อถือและความมั่นใจให้กับนักลงทุนการเปิดโอกาสให้สาธารณชนครับเข้ามามีส่วนร่วมในธุรกิจยังเป็นการกระจายความเสี่ยงและเพิ่มศักยภาพในการเติบโตได้อีกด้วยนะฮะ ข้อ4ครับ การลงทุนอย่างมีกลยุทธ์ครับด้วยการเข้าไปถือหุ้นนะหรือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะในบริษัท InTouch นะครับแล้วก็ตัว ITV นะครับการลงทุนของบริษัทนะใน InTouch และก็ ITV ครับไม่เพียงแต่เป็นการกระจายความเสี่ยงนะแต่ยังเป็นการเข้าไปในตลาดใหม่ใน เชิงของเทคโนโลยีที่สามารถนำมาใช้เพื่อสร้างนะลักษณะของที่เป็นธุรกิจหลัก และการลงทุนเหล่านี้ครับช่วยเพิ่มความมั่นคงให้แก่นักลงทุนที่มีศักยภาพในระยะยาวได้อีกด้วยนะครับ ข้อที่ 5 ครับมาถึงข้อที่ 5 แล้วนะครับ การปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลครับ คุณสารัชถ์ครับไม่เพียงแค่ปรับธุรกิจให้ทันสมัยนะครับ แต่ยังลงทุนในธุรกิจดิจิทัลและเงินสกุลดิจิทัลด้วยนะครับ เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ในตลาดที่กำลังเติบโตในอนาคตนะฮะข้อ 6 ครับ มีการสร้างตัว Ecosystem ทางธุรกิจครับ การร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำช่วยทำให้เขาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ และสร้างความได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขัน ข้อ 7 ครับ คือการเน้นการเติบโตที่ยั่งยืนนะฮะคุณสารัชถ์ครับมุ่งเน้นการลงทุนในโครงการที่มีศักยภาพในระยะยาวครับ เพื่อสร้างธุรกิจที่มีความยั่งยืน และสามารถปรับตัวไปตามการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ด้วย ข้อที่ 8 ครับ คุณสารัชถ์เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ คุณสารัชถ์ครับได้แสดงเห็นถึงการมีแผนระยะยาวและกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจอย่างเป็นระบบนะเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโต และข้อที่ 9 ครับคือการเรียนรู้การพัฒนาตนเองนะฮะการลงทุนในเรื่องของการศึกษาและพัฒนาทักษะเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการและผู้บริหารต้องมีและต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ และข้อสุดท้ายครับที่จะทำให้เรารวยแล้วรวยอีกรวยอย่างยั่งยืนนั่นก็คือการสร้างเครือข่ายและก็สร้างความร่วมมือ การทำงานร่วมกับผู้อื่นสามารถนำไปสู่การเติบโตและการพัฒนาที่ยั่งยืนในธุรกิจของตัวเราเองได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านครับถ้าท่านอยากรวยแล้วรวยอีกนะครับ ก็พาตัวเองไปอยู่ในสังคม พาตัวเองไปอยู่ในเครือข่ายที่จะ ชักนำหรือนำพาเราไปสู่โอกาสใหม่ๆนะครับ ถ้าท่านอยากมี connection ดีๆนะครับอยากมีโอกาสดีๆครับเชิญชวนครับติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ คนที่ติดตามก็ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ คนที่กดกระดิ่งนะครับก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านด้วยครับ